ครับก็เด็กขอบอกกล่าวน้องนะครับปลาไหลนี้ก็เป็นนะครับผมบริวารขององค์พญานาคราชนะครับผมก็เดี๋ยวขอบอกสั่งล่าน้องอีกครั้งหนึ่งก่อน <laughs> ไปยัง
ไปแล้ว
ไปลูกไป
กำลังไปพุ่น
เออไป ไปเด้อไปนำหมายสารไปส่งเมืองบาดาลเด้อลูกเด้อกลับไปบอกปู่อนันตนาคราชเด้อไปบอกปู่ศรีสุโธเฮ้าไปบอก แม่ศรีปทุมมาเด้อเด้อลูกเด้อนะครับ
ไปแล้วไปแล้ว
ให้ นะครับนำผ้าบัดนี้นะครับผมความโชคดีจงสุขสวัสดิ์แก เด้อแกอายเด้อแล้วก็แก เอฟ ซี อายเบิร์ดสุขูสุคนทั่วทั้งประเทศแล้วก็คนป่วยคนไข้อายก็ให้ได้ส่วงในเศร้าเด้อลูกหลาเด้อนะครับพี่น้องครับ ไปอย่างรวดเร็วเขาบอกว่ากลับเมืองบาดาลเด้อพี่น้องเบิ่งที่ละคุณ
เห็น
บ่เห็นจักโตไหมอู้ยสาธุ
ไปแล้ว
คนขี้งลูกพ่อ
ไปไป
กลับเมืองบาดาลแล้วไปไปลูกเด้ออายกลับก่อนเด้อสาธุขอพระแม่โพธิ์ศกพระแม่คงคาพระแม่ธรณีโปรดเป็นสักขีพยานสาธุ บุญสำเร็จอีกแล้วนะครับผมโมทนาร่วมกันนะครับผมสาธุครับอ่ะคุณพ่อสาธุหน่อย
สาธุ
สาธุ